สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยานยันข่าวชอบกดไลค์ใช่กดแชร์รักกันแน่ๆกดแชร์แชร์กดนานๆกดยานๆกดเยอะๆนะคะเมื่อวานนี้เราดูคอนเทนต์ในขาหมูเกี่ยวกับนางคำใสความอุบัติเหตุความเจ็บปวดของนางคำใสไปแล้วนะคะวันนี้เราย้ายไปดูที่ดงดอกว่าสมพรมีความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้อย่างไร ติดไว้นิดนึงนะคะว่าใครก็ตามที่ขึ้นต้นว่าไม่อยากเป็นดราม่ามักจะเป็นค่ะ
ทุกคนวันนั้นอ่ะ อืมทุกคนจำได้ไหมวันที่แกมาล่าสุดครั้งล่าสุดเลยแหละที่แกขี่มอไซค์มาน่ะ คนนั้นทุกคนที่ดูคลิปยูทูบเบอร์น่าจะจำได้งั้น ก็เห็น ก็รู้ข่าวแกก็โอ้เนาะแกก็อายุเยอะแล้ว วันนั้นเนี่ย เราเล่าให้ฟังจะจะเล่าไม่ได้ให้มีดบงดราม่าอะไรนะทุกคน เล่าไม่ได้มีดราม่าอะไรนะก็คือเล่าให้ฟังแล้วก็ มาคิดมาคิดไงแกมาที่
ใครก็ตามทีที่จะเล่าเรื่องอะไรของคนอื่นแล้วก็บอกว่าที่เล่าเนี่ยไม่ได้อยากให้เป็นดราม่านะคะจริงๆก็คืออยากเต็มที่ เขาพยายามเน้นให้เห็นว่าคือมาคิดดู ตอนเรื่องที่ลานปู่ เขาต้องการจะให้ ย้อนฟัง ว่าคำใสเคยทำอะไรผิดไว้ที่ลานปู่ แล้ววันนี้คำใสประสบอุบัติเหตุ นั่นคืออะไร นั่นคือจิตหงุดหงูลงโทษใช่ไหม คุณทำผิด คุณก็ได้รับผลทันตาเห็น นี่คือสิ่งที่อีเถิก อยากจะเชิดชู ว่า จิตหงุดหงูนี่มันศักดิ์สิทธิ์นะ โดยการเชิดชูอันนี้ต้องแลกมาด้วยความเจ็บปวดของคำใส เพราะอะไรเหรอคะ เรื่องนี้ไอ้พวยมันเคยเล่าแล้ว พอคำใส เจ็บ อย่างเงี้ย อีเถิกเอามาเล่าอีกแล้วบอกว่าไม่อยากให้เป็นดราม่าแต่อยากให้คิดให้คิดว่าอุบัติเหตุรถมอเตอร์ไซค์ล้มครั้งนี้เพราะตอนนั้นเคยมาโกหกไว้ที่ ลานพญานาค ขี่มอเตอร์ไซค์มาโกหก ก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์แล้วประสบอุบัติเหตุ สิ่งที่เขาต้องการให้ เอฟ ซี ฟังก็คือว่าองค์ปู่ฉันขลังนะเว้ย ใครมาทำไม่ดีเดี๋ยวมันจะมีอันเป็นไป นี่คือสิ่งที่เขาต้องการจะชี้ให้เห็นนะคะแต่พูดบอกไม่อยากจะให้เป็นดราม่าแต่จริงๆอยากนั่นแหละ อยากมากด้วย แล้วที่สำคัญพอไปดู คอมเมนต์คอมเมนต์ส่วนใหญ่จะบอกว่า สรุปง่ายๆ คำใสชอบพูดอะไรตอแหลเชื่อไม่ได้ สมควรแล้วไอ้ที่โดนที่อะไรอย่างเงี้ยก็คือชอบโกหกเพราะกลมพูดไปเรื่อยเอาดีเข้าตัว เอาอะไรทำนองเนี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่เจอวันเนี้ยมันสมควรแล้ว เห็นไหมคะมันเป็นดราม่าจนได้ นอกเหนือไปจากนี้ อีเถิกก็กำลังนึ่ง ปูอะไรที่ เอฟ ซี ซื้อมาให้ก็อันนี้ของลุงอันนี้ของป้าอันนี้แบ่งอาชินู่นย่าอาชินั่นนู่นนี่ จะมีคนต้องมาเตือนว่าอย่าลืมแบ่งหลานด้วยนะ หลานเขาช่วย ผัวเธอ ทำงานนะให้หลานกินบ้าง จุกไหมคะ จะแบ่งแอนจะแบ่งแต่คนที่ตัวเองชอบนะคะ แต่คนที่ทำงานจริงๆไม่ได้แดก เอฟ ซี เขาซื้อมาให้จริงๆควรจะต้องได้กินกันทั้งนา เก็บไว้แดกเฉพาะตัวกับแดกเฉพาะคนที่ตัวเองชอบอกชอบใจที่เป็นขี้ข้ารับใช้ที่กำความลับเรื่องบัญชีเอาไว้อย่างลูกของย่าอาชิ ก็เลยมีคนติติงจนได้เดี๋ยวไปฟังกันค่ะว่าอีเถิกพูดถึงว่าอย่างไร
ลานปู่เนี่ยนะ ในคลิปเนี่ยแกบอก ในคลิปว่าแกขี่มอไซค์มาจากบ้านทุกคน ทีนี้ลุงกับป้าดูคลิปแล้วก็แบบโอ้ย ยายเอ้ย อยู่บ้านตั้งไกลแต่ไม่ให้ไม่ให้ลุงฟื้นขับรถใหญ่พามาบอกขี่มอไซค์มามันอันตราย เราเราแต่เราไม่ได้พอดีไม่ได้เจอแกนะพอดีมาดูคลิปมาดูคลิป ทุกคนก็ ลุงก็บ่นว่าโอ้ยเนาะ จ้าขี่มอเตอร์ไซค์มาเฮ็ดหยังรถใหญ่ ลุงฟื้นปูอันพ่อฟื้นก็มีอยู่ เออเราก็คือเราคุยกันข้างหลังเราคลิปไหมทุกคน อืม แต่เอาเอาเอาจริงเอาจังแล้ว เอาจริงเอาจังแล้วทุกคนวันนั้นน่ะพ่อฟื้นก็มาเนี่ยป้าป้าเรียกลุงฟื้นนะลุงฟื้นก็มาทุกคน ทำไมถึงรู้ว่าลุงฟื้นมาแต่ว่าแกไม่ได้เข้ามาที่ลานปู่ ป้าคำใสก็เป็นตุเป็นตะเลยทุกคนเออมาคนเดียวเลยประมาณนี้ขี่มอไซค์มาไอเราก็แบบโอ้ยเนาะไอ้ตัวสาดจะขี่มอไซค์มาต่างโกงต่างไกลมา คำ เอฟ ซี มาให้ทำอะไรไม่รู้ไม่แน่ใจจำไม่ได้ เอฟ ซี ให้มาลำหรือเปล่าเลยให้มาขอพรให้นี่แหละจำไม่ได้ทุกคน แล้วเราก็ พอพระป้าคำใสมาแล้วก็ไหว้ก็อะไรเสร็จแล้วก็แล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ออกไปแล้วก็กลับ เราก็จะไปตลาดเนี่ย ทีมที่เนี่ยก็จะไปตลาดกันทุกคน ออกไป ไปเจอ ไอ้พ่อฟื้นเอามอไซค์ขึ้นรถกระบะอยู่ตรงบ้านจำปาดง ลุงก็เลย โอละนอเลยลุงก็เลยบอกโอ้ยมาถึงนาทำไม โพะไม่เข้าไปที่นาไม่ไม่เข้าไปไหว้ปู่ แล้วป้าคำใสก็เป็นตุเป็นตะเลยเออเป็นตุเป็นตะ <laughs> ผู้เฒ่าเอ้ยเนาะก็เลยว่า เฮาก็ ตก นี่ตนเพิ่นขี่มอไซค์มาผู้เดียวที่ไหนได้ก็ขี่ ก็ขี่รถใหญ่พ่อฟื้นมาแล้วก็เอามอไซค์ขึ้นรถใหญ่มา แต่ก็ รถใหญ่นั้นก็ จอดอยู่หน้า อยู่จำปาดง ลุงแกก็บอก โอ้ยเนาะก็บอก จักสิขี่ตัวเฮ็ดหยังความหมายความหมายลุงก็คือพูดภาษาบ้านๆลูกหลานเนี่ยทุกคน ไอ้เราก็คือแบบตกใจแกขี่มาคนเดียวแล้วก็เป็นห่วงความปลอดภัยไม่ใช่อะไรแต่ก็ลุงฟื้นมาด้วยน่ะ ก็ดีแล้วแหละไม่ได้ปลอดภัยแต่เพียงแต่แบบ ป้าคำใสน่ะ <laughs> แกมาหลายภาษาไง แกบอกมาคนเดียวลุงฟื้นไม่ได้มาอะไรประมาณเนี้ยคือแบบเราก็เลยรู้สึกว่า แล้วนี่หน้าองค์ปู่นะนี่หน้าลานปู่นะยายเอ้ยเจ้าก็ได้เนาะแล้วก็ เป็นลูกหลานปู่ด้วย แต่วันนี้เดี๋ยวไปก็จะไปเยี่ยมแกอยู่ทุกคนแวะเข้าไปเยี่ยมแกเพราะวันครั้งไปรอบรอบก่อนเมื่อกี้เนี่ยแม่น้อยก็สั่งเสื้อให้แกแล้วก็เอาเสื้อไปให้แกอยู่แต่แกไปขายของ แกไปขายของนะ ลุงอ่ะไป บ้านกกอกถ้าเห็นก็คือบีบแต่แป๊กแป๊กแป๊กทักทายนะไม่ได้ลงไป อะไรมากมายก็คือแบบเหมือนกับคนคุ้นเคยทุกคนผ่านเห็นกันแล้วก็บีบแต่แป๊กแป๊กทักทายกันแบบนี้นะ ทุกทีไปก็จะลงจะลงอยู่บางทีบางครั้งเราก็ไม่ได้ลงจังหวะบางทีเรามีเรื่องที่ต้องรีบกลับอะไรประมาณนี้
ค่ะเรื่องนี้ไอ้พวยเคยเล่าแล้วนะคะก็ประมาณเดือนกว่าๆเดือนกว่าๆนิดหน่อยอย่างนี้นะคะก็เล่าไปทีนึงแล้วว่า ทำนองตัดพ้อต่อว่า หมวดฟื้นว่ามาทั้งทีทำไมไม่มาไม่อยากมาเหยียบที่นี่เหรออะไรทำนองนี้เนี่ยนะคะ วันนี้พอเกิดอุบัติเหตุกับคำใสอีเถิกเอามาเล่าทำนองว่าก็ดีแล้วล่ะมาอะไรอย่างนี้แต่จริงๆอุ้ยคำใสนี่ก็พูดหลายภาษาก็คำใสนี่ก็ตอแหลเนาะแทนที่จะพูดตรงๆอะไรทำนองนี้นะคะ แล้วก็จะชี้ให้เห็นว่าเนี่ยมาโกหกต่อหน้าองค์ปู่วันนี้กรรมก็เลยตามสนองขี่มอเตอร์ไซค์มาเหรอมอเตอร์ไซค์ก็เลยมีอุบัติเหตุซะเลยอะไรทำนองนี้นะคะ ดิฉันอยากจะบอกว่า ตอนที่ คำใสตอแหลเพื่ออวยพวกคุณ พวกคุณบอกคำใสนี่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้ใหญ่เป็นผู้เฒ่าผู้แก่ให้คำใสเป็นคนเวลาจะขอพรเวลาจะกล่าวอะไรคำใสจะต้องเป็นพอมาวันนี้คำใสไม่อยู่ด้วยแล้วคำใสกลายเป็นคนที่เชื่อถือไม่ได้ เอฟ ซี พากันด่าคำใสคำใสตอแหลคำใสพูดไม่อยู่กระล่องกระลอยคำใสโกหกหน้าด้านๆต่อหน้าองค์ปู่วันนี้คำใสประสบอุบัติเหตุก็เป็นผลกรรมที่คำใสคือองค์ปู่คัดสรร นี่คือสิ่งที่อีเถิกอยากจะบอกก็คือว่าองค์ปู่ของมันนะขลังนะ ใครมาตอแหลหน้าองค์ปู่แต่แต่ก่อนคำใสก็ตอแหลอยู่หน้าองค์ปู่มาโดยตลอดนะคะ เวลาเข้าข้างคุณเวลาพูดถึง เรื่องน้องชมพู่แม่น้องชมพู่พูดถึงอะไรทุกอย่างเนี่ยเข้าข้างพวกคุณทั้งนั้นเวลาคำใสตอแหลแล้วคุณได้ประโยชน์จากความตอแหลของคำใส พวกคุณ ชื่นชม ในการหลอแหลครั้งนี้ แต่พอหมดฟื้นแสดงอาการว่าไม่เอาคุณไม่เข้ามาเหยียบ ไม่อีกแล้ว ร้านเลินอะไรเขายกให้หมดเขาไม่เอาเขาไม่นั่นไม่นี่ไม่ขอเข้ามาเหยียบอีกเลยเนี่ย คุณจุกใช่ไหมเพราะหมวดฟื้นเป็นคนที่ทำงานไม่พูดมาก เห็นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรเอาลูกชายไปก็ไปช่วย งานในนาน่ะ คนที่ทำอย่างเดียวคลิปคลิปแทบจะไม่ได้ถ่ายคือหมวดฟื้น ลูกชายหมวดฟื้นพอเขาออกมาแล้วเป็นยังไง นั่นแหละค่ะ นี่คือสิ่งที่อีเถิกบอกว่าไม่อยากดราม่าแต่ข้างล่างนี่ด่าคำใสกันรัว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 นี่ขยักขนาดไม่อยากดราม่านะคะ ยังด่ารัวสักขนาดนั้น นอกจากที่จะใส่ว่าคำใสเป็นพวกหลายภาษาหลอแหลว่างั้นเถอะ ก็ยังพูดให้พ่อแม่ตัวเองเจ็บช้ำจะได้ว่าปกติเวลาไปกกอกอย่างน้อยก็ต้องแวะคุยแวะถามไม่ไม่มีเวลาแวะก็มีปิ้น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  แล้วมันผ่านบ้านพ่อบ้านแม่มันเองนะอีเถิกมันเคยแวะบ้างไหมคะ มีปิ้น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 อะไรบ้างไหมคะไม่มีเคยจะลงไปไหว้กราบตีนขอโทษแม่ที่ด่าแม่ว่าสถุนเคยทำไหมไม่มี ได้ปูได้อะไรมา แบ่งใครคะแบ่งแม่ผัว วันนี้จะไปอยู่ มีนึ่งมีอะไรเอาไปฝากแม่ตัวบ้างไหมหรือเห็นว่าแม่ตัวก็ เอ่อมีที่ได้แดกแล้วมี เอฟ ซี ไอไหลซื้อให้แดกแล้วก็ไม่ต้องแดกก็ได้อย่างนั้นหรือเปล่า อย่าบอกว่ายานด่านะคะแดกเดิกแล้วมันก็เป็นภาษาพ่อขุนก็กระแดกกันซีแตกกันทั้งนั้นถ้าไม่ชอบแดกเดี๋ยวซีแตกก็ได้ค่ะ นี่แหละค่ะ อีหน้าไหนไออีตัวไหนที่เริ่มต้นมาผมไม่อยากดราม่าฉันไม่อยากดราม่านะ อีเนี่ยตัวแม่เลยอะ